ตึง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  ตึงตึง ตึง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 
มึงรีบๆกด
เอา
ready ดิ
เอาเดี๋ยวเอาเอาเอากูกูกดเลยดิ โอ้ภาพมันดูขาวโพลนไปหมดเลยเจ๊ ไม่มีปืนเฮ้ยกูเจอนี่กูเจอเสาละเสาน้ำเกลือ
เกมนี้มันปรับให้ยิงกันได้ยังวะ โอเค
ไม่ได้ <laughs> มันเปิดกระสุนไหมเนี่ยเจ๊ กระสุนยิ่งมีน้อยๆอยู่
มึงยิงคนเดียวกูไม่ได้บอก
กระสุนยิ่งมีน้อยๆอยู่ ไม่เหลืออะไรเลย
รู้สึก เห็นภาพเกมนี้แล้วอยากเล่น Battlefield อ่ะ
Battlefield วะเหรอ กูมี Battlefield สี่อ่ะ
เออ แต่กูไม่มีตังค์
ตอนนั้นกูตอนนั้นกูซื้อตอนมันลดราคาเหลือร้อยห้าสิบบาทอ่ะ
โอ้โอ้
เฮ้ย
mouse เมาส์
เมาเมา
เมาส์
เมา เมาเมาอ่ะ ตามกูมา
เชฟกูกูไม่ต้องการแล้วอ่ะกูอยากบวกอ่ะ
อยากบวก ได้เลยได้เลย
เออ
เฮ้ยตัวนี้มีตู้เออ
จัดไป
ตัวนี้มีตู้ ตังมีหรือเปล่าเนี่ยไม่มีตัง เฮ้ยตัวนี้มีปืนเพียบเลย
อืม
เฮ้ยแจ็คพอตเหรอ
โอ้ โอ้
เฮ้ยลูกซองวะลูกซองก็มาวะ
เชีย
เจ๊กูต้องการลูกซอง
เชฟมันแจ็คพอตยังไงได้แค่เก้าบาทวะลูกสองลูกสอง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกซองไม่เหมาะกับกู กูต้องการ sniper ไม่ก็พวก อ่าพวก full auto อ่ะ เฮ้ย มันปรับใหม่อ่ะเจ ปืนไม่มีอ่ะ
ยังไง
ไม่มีปืนเลยเว้ย
เอา
<laughs> มันปรับใหม่แล้วเว้ย เฮ้ยเจกูได้ตังค์มาสิบห้าบาท
หมุนดิ
กูจะไปหมุน
เอาใกล้ๆตู้ก็มีอันนี้อยู่ อะไรวะไอ้ตังเก้าบาท
มา กูจะเสี่ยงโชคกับสิบห้าบาทกับเก้าบาทนี่แหละมา มันต้องได้อะไรดีๆมาแล้ววะ มาเลย อะไรวะเนี่ย ถังออกซิเจน โอ้ยเอามาทำไมวะ
What the fuck
โคตรกระโปรงหกฮาเลยอะ โอ้มันสามารถโฮบีได้ด้วย โอ้การหายใจไง
มีคนหกเหรอ
การหายใจกูกำลังส่องอยู่ ไม่มีคนเจ
กูมีไฟฉายไว้เชฟ เชฟกูมีไฟฉาย
มึ <laughs> งเอามาหา
เปิดไปได้ด้วยเว้ย
เปิดไฟได้ด้วย
<laughs>
<laughs> เฮ้ย
อุ้ยเชี่ย
ตกใจเชี่ย นาฬิกาดัง อืม
ถ้ามืดถ้าตอนมืดกูใช้อันนี้ก็ได้นะ
<laughs> สองกบอะ ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ปืนมันไม่มีอะไรเลยสักอย่างโอ้โอ้
โอ้
กูเจอสล็อต เฮ้ยตัวนี้มีลูกซองมีทุกอย่างเลยกูจะเสี่ยงโชคกับสิบหกบาทกูนี่แหละมา
มามา มามา
ฮะ ไม่เห็นมีอะไรเลย เอาเปิดสิจ๊ะ
เฮ้ยใครใคร
เปิดสิจ๊ะ
เสียงใคร
โก้โก้เสียงโก้ แต่วันนี้มันไม่มีใครหรอกเจ๊ มีแค่เรากับเรา
โอ้ คุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุ่นเงา คุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเสียงมึง โอ้เสียงมึงโคตร broken อะ
โอ้
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆเหมือนคนไม่สบายแล้วมาร้องเพลงอะเจ เออเฮ้ยเราตรงนี้มีควันอะไรด้วยเจ มันอาจจะเป็นประตูมิติก็ได้นะเจนี่ มีควันด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
โอ้
ประตูมิติ
กูเรืองแสง ขึ้นไปอาจจะเป็นสวรรค์ก็ได้นะเชฟ
เราเราอาจจะขึ้นสวรรค์จริงๆก็ได้นะ
โอ้โอ้โอ้แอนิเมชันกันปีนเชฟดูดิ
ไหนวะก็
เชฟ
ก็ กูเห็น ไอ้นี่กูเห็นมันขึ้นแบบ
แอนิเมชันกันปีน
ไอ้ไอ้ไอ้เจเจเจมึงไอ้เจมึงลงมาลงมาเจลงมาลงมา
โอ้ลง
ลงมาลงมาลงมาเดี๋ยวกูจะให้ดูอะไรเว้ย อ่ะอ่ะ
โอ้
อ่ะดูกูดูกูแอนิเมชันการปีนของมึงอ่ะ ดูดู
เอ้า คน
เอ้า
เอ้ยผมกูเป็น smooth มากเลยนะเชฟ
ฮะ กูก็ smooth มึงมึง
เนี่ย แต่ของ
มึงขึ้นมึงขึ้นยังไงวะยังถือปืนอยู่เลยเว้ยเจ เฮ้ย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 
โอ้โห
โอ้โห
มึงยิงใครวะ เชฟไปอยู่บนนี่ดีกว่าเว้ย
เรียกตุ๊ดจีนเหรอ มึงเรียกตุ๊ดจีนเหรอ
กูกดขึ้น
แต่ก็ลง
แล้วมันทำไมมันต้องลง
<laughs> มึงต้องหันหน้าขึ้นอ่ะมึงต้องต้องต้องเงยขึ้นไปเว้ยเจ มานี่เจดูกูนี่อ๋อ มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
โอเค
อ้าว กูก่อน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 
อ่ะโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเออนี่แหละ โอ้ยคือทีละขั้นทีละขั้นเลยเนาะ
โดนยิงกลางอากาศไอ้สัตว์
เราอาจจะได้ขึ้นสวรรค์จริงๆก็ได้นะ ไหนดูซิแถวนี้มันมีอะไรบ้าง โอ้ โอ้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 ไม่มีไม่เห็นมีอะไรเลย
อ่ะ โอ้โห
มึงยิงอะไรกันเนี่ย
นี่ดิ โอ้โหควันดิดูควันดิเชฟ
เฮ้ย ไม่มีควันเลยโอ้อะไรอะไรวะ
โอ้
นั่นมันหมาโห่ นั่นมันหมาโห่
เวทมนต์
เวทมนต์ เฮ้ยชิบหายละ
โอ้โหสโคปใช้อย่างกากเลยเชฟ
มึงสโคปอะไร
คูณหก
กูก็คูณหก
ไปอย่างช้าเลยแบบ mouse ไปอย่างช้า
เฮ้ยวงวงวงบีบวงบีบวงบีบเจ๊เดี๋ยวมึง
โอ้ยเชฟ
อะไรวะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เอาไอ้เจ๊มึงตก
กู
เฮ้ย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 อู้อู้อู้ อู้
เออเมื่อกี้กูก็ไปถึงนั้นอ่ะกู
อู้อู้ อู้ อู้ เมื่อกี้ตกมาแบบวูบ
กูซูม เชฟ กูซูม scope อยู่เว้ยแล้วอยู่ดี scope กูก็ไหลลงมาเว้ยกูก็ว่าเอ๊ะ อะไรมันไม่ไม่ scope กูไหลเดียวลงมาไอ้เหี้ย
แล้วก็ตายไปเลยเว้ย เรียกแขกเหรอเจ มึงจะเรียกแขกไม่ได้นะเว้ย เฮ้ยตรงนี้มีบ้านกูต้องการกูต้องการอาหารขั้นมหาศาลเลยตอนนี้กูขาดแคลนอาหารมากๆเฮ้ย
เฮ้ยเชี่ยเชฟ
ชิบหาย
โอ้คิดง่ายดีไหมเชฟคิดง่ายดี
คิดได้ไงดีมันก็แค่ลูกหลง
เออ
มีหมวก กูต้องการอาหารกูต้องการอาหาร เฮ้ยมีคนมามีคนมาเจมีคนมา เฮ้ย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 อย่ามาจอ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 อ่ะโอ๊ย เจ มันอยู่ไหนวะ
เรือแตกแล้วเชฟ อยู่หลังต้นไม้
อ๋อมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เจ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  ตรงนี้ตรงนี้นี่
อ่าอ่าเกลียแตกเชฟ
กูก็จะแตกกูดูเลือดกูดิ ช่วย
ช่วยยังไงวะ
จงช่วยค่ะ จงช่วย
กูถือไม่ใช่อยู่เชฟใจเย็น
ถือไปใช้ มันอูลี่แล้วเจ๊มันอูลี่
ฟา ฟาร์มตั้งนานไปเชฟ
กากชิบหาย
<laughs>